สวัสดี เราชื่อยา เราตัดสินใจออกจากในระบบด้วยเหตุผลหลายอย่าง เราก็ไม่ได้อยากจะทิ้งการเรียนนักหรอก แต่ชีวิตอะเนาะ มันก็ต้องเดินหน้าต่อเปล่าวะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราเลือกให้ตัวเอง โดยการมาเรียนกศน ทั้งทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย ก็สบายใจดีนะ และเราก็ยังมีเพื่อนใหม่อีกสี่คน คนแรก โบ เป็นสาวหล่อ จริงใจ มีน้ำใจ รักเพื่อน แต่มันก็มีบางอย่างที่ปิดบังไว้ คนที่สอง ฟอย คนเนี้ยเป็นแฟนกับโบ เป็นคนเงียบๆ บางวันก็เงียบเกิน แต่ก็ดูตั้งใจเรียนดีนะ คนที่สาม ขวัญ เหมือนจะเป็นผู้ชายในกลุ่มที่ดูเป็นผู้เป็นคนสุดแหละ มาเรียนตลอด แถมเรียนเก่งอีกต่างหาก คนสุดท้าย ไอ้บาส ไอ้นี่มันดูเกินๆ ชอบแอบคุยอะไรก็ไม่รู้กับไอ้โบ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราจับตาดูไว้แหละ
เฮ้ยบาส ไอ้วันนี้มาสายวะ
ก็นิดหน่อยวะ ทำงานไปอันนี้ไปก็ค่อนข้างจะดีอะมึง
อุ้ย อย่าพูดดังดิ เดี๋ยวพี่ยากับแฟนกูก็ได้ยิน เดี๋ยวงามไส้นะมึง
ไม่เป็นไรหรอกมึง ปล่อยมันไป ต้องจับมือ
ยา ขวัญ แกว่าช่วงนี้สองคนนั้นชอบแอบไปคุยกันแปลกๆ ปะวะ
เราอะก็ไม่อยากยุ่งนะ เราอะได้ยินจากรุ่นพี่มา ว่าสองคนเนี้ยเล่นยา
ฮะ จริงดิ จริงเหรอ เราก็สังเกตชอบกลับบ้านดึกๆ บอกว่าทำงานกับบาส แต่กลับบ้านไม่นอนนะ ทำงานอย่างกับเดอะฟาส ไม่รู้มันไปเอาแรงมาจากไหนวะ
เออ
เราว่าเอางี้ เดี๋ยวช่วยกันจับตาดูพวกมันสองคนกัน ถ้าเกิดว่ามันทำขึ้นมาจริงๆอะ เราต้องช่วยกันเตือนมันนะเว้ย แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะ เดี๋ยวเราต้องบอกครูนะ ต้องขอคำปรึกษาจากครูแล้วแหละ
ใช่ ก็ว่างั้นนะ
ครูมาแล้ว เดี๋ยวเราเรียนกันก่อนดีกว่า
โอเค
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากในเรื่องของรายวิชาเรียน แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติด เพราะฉะนั้นนะคะครูจึงจะอยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยช่วยกันระดมความคิดในเรื่องของโทษของยาเสพติดนะคะ ถ้าคนเสพเนี่ยจะเป็นยังไง คนเสพตาย คนขายติดคุกอะไรอย่างเงี้ย เขียนคำคมลงไปในฟิวเจอร์บอร์ดหรือ mind mapping ของเราที่เราทำด้วยนะคะ มียาเสพติดมีอะไรบ้าง โทษของมันเป็นยังไง โทษทางกฎหมายเป็นยังไง เขียนได้หมดเลย โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงยาเสพติดแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยเนาะ ทั้งมีโทษต่อร่างกาย แถมยังผิดกฎหมายอีกนะ
จริง เราอะเห็นคนที่เดินทางเนี้ย ทั้งขายทั้งเสพอะ ไม่มีใครรอดสักคน ไม่ตายก็ติดคุกอะ
เราก็ว่างั้นแหละ ถ้าแฟนเราไปยุ่งอะไรแบบนี้เราเลิกเลย
ไม่ ผมไม่ทำแบบนั้นหรอกเลย
รีบทำงานเถอะว่ะ เดี๋ยวก็ไม่เสร็จหรอก
บาส แกคิดแบบที่เราคิดปะ
เราก็คิดนะ คลิปที่ครูให้ดูโคตรน่ากลัวเลย
เราว่าเราเลิกกันเถอะ แม่งเริ่มแย่ว่ะ แรกๆแม่งก็ดีนะเว้ย หลังๆแม่ง ไม่ได้เลย
เราก็คิดเหมือนกันอะเราว่าเลิกยุ่งกับมันดีกว่า เราว่าเราต้องใช้ชีวิตสู้ต่อไป
นี่ฉันว่าแล้ว พวกแกสองคนนี่ต้องแอบทำอะไรไม่ดีกันแน่ๆเลย พวกแกทำไปกันทำไมวะ
เราก็เห็นตัวอย่างกันมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ย ถ้าเราไม่ตามมาดูนะ ถ้าเราไม่รู้จักพวกรุ่นพี่นะ ป่านเนี้ยพวกแกไม่ติดคุกอะจะต้องไปบำบัดแล้วปะ
ขอโทษนะพวกแกที่ทำตัวไม่ดี และเธอด้วยนะ เราสัญญาเราจะเลิก เธออย่าเลิกกับเราได้ไหม อยู่เป็นกำลังใจให้เราก่อนนะ
โอเค เราจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย ทำได้อย่างที่ปากพูดแล้วกัน
ครับ
เราสัญญาไม่ทำอีกแล้ว
โอเค แต่ถ้าฉันยังเห็นพวกนายยังทำอะไรกันแบบนี้อยู่อีกอ่ะ ฉันจะฟ้องครูแน่ ยาเสพติดไม่เคยดีกับใคร และไม่ได้ทำให้ใครมีอนาคตที่ดี ไม่ได้ทำให้ใครรวย พวกเราก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และสุดท้ายนี้ คนที่ฉลาดจะไม่ตกเป็นทาสของยาเสพติดค่ะ เฮ้ยพวกแก รอเราด้วย